แฟนอย่าทำเลยเนาะ
เออหันน่ะรถคนที่ถึงว่าโอ้โหน่ะเออน่ะบ่หันแล้วบ่เบิ่นเอาได้แล้วจ้า บ่เบิ่น บ่เบิ่น รถติดกันน่ะ เยอะ กลัวเนาะ นี่นะ แค่จะไงเนี่ยนะ นุ่มๆนะ
ขายจับเนี่ย
ครับเออพาเออพาไทยบอกพาใหญ่พาน้อยเนาะ อ่าอยู่บนรถครับเปิดกระจกมาครับครับ อ่าศพของหลวงคำสุขนะครับ ใจช่วยเนาะ ในตอนนี้ก็มาถึงที่ศาลาที่เรียบร้อยแล้วครับ ในช่วงตอนนี้ก็ พอใจเขาเด้อเอาเตียนนะครับนะคนเอาเตียนกันถอนเนาะ หกเล่มทางสามเล่มนะครับนะช่วยกันชุดเตียนกันถอนครับเด้อครับเนาะ เพราะว่า รถหลังมาครับ หาเตียนมากันครับเด้อมาใส่มาชุดมาตามนะครับ เตียนกันถอนเพราะว่าเป็นเสียกันหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจครับ เรียกว่าธาตุทั้งหก แล้วธาตุทั้งสี่ก็มีดินน้ำลมไฟครับ ธาตุทั้งสี่ สำหรับธาตุทั้งหกก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจครับ ตะกี้นะครับเตียนเอาไว้ที่เปิดนอกเตียนกันก่อนที่ก็ ใส่ตะกี้แล้วนะ หลังจากที่ให้ช่วยกันจุดเตียนกันก่อนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะได้นิมนต์พระสงฆ์เจ้า จะได้สวดมาติกาครับ
เติ้งมาก็แล้วส่งเติ้งมา เออ มามาหลุดมากะ
มาด้วยผม
อ๋อก็เออน่ะแกมาอย่า
ถามว่าไปก็ไปกา
แต่สัมมาแล้วนั่งแต่มานั่งไว้พอ
เป็นอย่างครับ
ตัสสะภะคะวะโต
ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นไร
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
<coughs>
กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัยยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอาทุกขมสุขายเวทนายสัม ตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทาทิยาธรรมาอนุปาทินุปาทาทิยาธรรมาอนุปาทินานุปา ธรรมาสังกิริตสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิริตสังกิเล